อ่าปิดประตูก่อนนะ แล้วก็ดูไปที่ภาพเนี่ยที่ขาวๆเนี่ย แล้วค่อยพักสายตาอยู่สักระยะหนึ่ง เห็นอ่าเงาเห็นเหมือนกันแต่มันล้างแล้ว
ตายังไม่ดี
อ่าอ่าดิดูดูเห็นมองเห็นอยู่
นี่ไงพระธาตุอยู่ซ้ายมือมาเอาหัวลง
อ่ามองเห็นอยู่ เอาถ้าเปิดประตูก็บอกฮะ
เห็นไหมเห็น
น่าน่ะ
เห็นยอดพระธาตุซ้ายมือมาเอาหัวลงเห็นไหม
อ่าพระธาตุกลับหัวลงข้างล่าง
เห็นไหม เห็นไหม
อันนั้นผ้าน่ะที่เหลืองๆนะ ผ้าที่เขาห่มไว้ห่มพระธาตุไว้น่ะคนเดินอยู่หน้าหัวลงล่างเห็นไหม อ่า ถ้าคนเดินอยู่ข้างไอ้ข้างนอกหัวลงล่างคนเห็นไหม
ใช่
ก็คือข้างบนมีสะท้อน คือแสงสะท้อนขอบประตู
อ่าคนเดินมาหัวลงล่างมันเป็นเนี่ยเนี่ยน่ะน่ะ
ใช่ใช่
น่ะลงล่างมันเป็นนั่นน่ะ
อันนี้คนเดินอยู่ข้างนอกนี่ใช่ไหม
ข้างนอกคนเดินอยู่ข้างนอกที่เมื่อกี้ น่ะเดินมาดูนะดูที่หัวกลับลงล่างเห็นไหม
ก็จบ การหักเหของแสง
น่ะน่ะ
ไม่ใช่กระจกนะเป็นเป็นช่องและการหักเหอะ
น่ะ
การหักเห
คนออกไปเดินให้ดูอะเมื่อกี้ น่ะคนเดินมาแล้วเห็นไหม
หัวเขาลง
หัวกลับล่าง มันมีตั้งแต่เพ่นะ ตั้งแต่ตกเพ่อันนี้รักษาไว้น้อยเดียว
อืม